ต่อไปให้เราค่อยๆเอามือขวา วางทับมือซ้าย พยายามยืดกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น แล้วค่อยๆหลับตาลงเบาๆหายใจเข้าลึกๆยาวๆแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก ให้เอาสติไปจับที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้าภาวนาในใจว่า พุท หายใจออกภาวนาว่า โธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุท โธ พุท โธ